สวัสดีค่ะ วิดีโอออกกำลังกายลดหน้าท้องชุดนี้จัดทำขึ้นเพื่อสาวๆที่อยากได้ซิกแพครวมถึงคุณแม่ที่มีปัญหาหลังคลอดลูกแล้วเนี่ยหน้าท้องเรายังไม่ยุบ ซึ่งปุ๊กเจอปัญหานี้ด้วยตัวเอง ปุ๊กลองทำดูแล้วท่าออกกำลังกายที่ปุ๊กทำเนี่ยปุ๊กทำมาแล้วมันทำได้ผล ใช้เวลาประมาณแค่ สิบ นาทีต่อวันทำเพื่อตัวเองนะคะ คือว่าหลังจากที่เราคลอดลูกแล้วเนี่ยหน้าท้องเราจะยัง คือกล้ามเนื้อหน้าท้องเราขยายมันยังมันยังไม่ยุบเข้ามา ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันจะอยู่อย่างนั้นแล้วค่ะ วิธีการก็คือ ออกกำลังกายท่าที่ปุ๊กทำเนี่ยแล้วมันจะค่อยๆยุบลง และไม่นานเราก็จะเจอซิกแพคแบบที่คุณแม่มือใหม่ต้องการ คุณแม่ที่เพิ่งคลอดต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ว่าเราพร้อมออกกำลังกายได้หรือยัง สำหรับผู้ที่ออกกำลังกายครั้งแรกท่าบริหารเนี้ยอาจจะปวดหน้าท้องมันเป็นเรื่องธรรมดา อย่าเพิ่งท้อนะคะ ทำบ่อยๆ ทำให้ชิน แล้วเราจะได้รู้สึกว่ามันช่างง่ายเหลือเกินที่จะได้ซิกแพคท่าที่ปุ๊กพาออกกำลังกายชุดนี้อาจจะใช้ดัมเบลช่วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสามารถ แล้วแต่ความพอใจค่ะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้เลยก็ได้ เทปชุดนี้ปุ๊กมีท่าง่ายและท่ายากนะคะ คือแล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคล อาจจะเริ่มที่ง่ายๆก่อน แล้วก็ทำไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเราก็เริ่ม ท่าที่ยากขึ้น ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนออกกำลังกายเนี่ยขอให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ปุ๊กทำท่าละ ยี่สิบ ครั้งนะคะ มีท่าง่ายและท่ายาก ใครที่เพิ่งเริ่มทำเนี่ยอาจจะทำท่าง่ายก่อน ท่าแรกเริ่มกันเลยนะคะ เรียกว่าท่า crunch คือการงออกเข้าหาท้องตัวเอง โอเค นอนราบอย่างนี้ เข่าอย่างนี้ ยกอกขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นลงอย่างนี้ เป็นการยกอกนะคะ ไม่ใช่แค่คอ เริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ท่านี้เป็นท่าบริหารหน้าท้องส่วนบนนะคะ ต่อไปบริหารหน้าท้องส่วนล่าง ยกขาขึ้นแบบนี้ มือวางราบ เป็นการยกสะโพกขึ้น ขึ้นข้างบน พยายามอย่าให้เท้าเราแกว่งแบบนี้นะคะ เวลายกขึ้น พยายามนะคะ เริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ บางทีใครบางคนที่เริ่มอาจที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายอาจจะทำแค่ท่าละสิบครั้งไม่ต้องถึงท่าละเอ่อยี่สิบครั้งก็ได้ ต่อไป เป็นท่า side plank เขาเรียก อย่างนี้ พยายามให้เอ่อสะโพกขาลำตัวเป็นเส้นตรงไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ เอ่อยกสะโพกขึ้นลงแบบนี้ยี่สิบครั้งนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เป็นไงบ้างคะ รู้สึกหรือยังคะว่ามีการเผาผลาญ พลังงาน คิดว่า สิบสอง แล้วนะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค สลับข้างค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดนับไม่ตรงยังไง คือพูดไปด้วย นับไปด้วย โอเค สลับข้าง เท้านะคะ บางคนถ้าใส่รองเท้าเนี่ยอาจจะอยู่ในท่านี้ คือเท้าซ้อนเท้า แต่ว่าถ้าเราวางเท้าอย่างเงี้ย จะช่วยในการทรงตัวได้มากกว่า เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ท่านี้บริหาร กล้ามเนื้อด้านข้าง สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สำหรับใครที่มันยกขึ้นยกลงแบบนี้ไม่ได้ อาจจะแค่อย่างเงี้ย ท่าอยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องยกสะโพก ใครแบบ แล้วก็พัก แล้วก็ อย่างเงี้ยอีก สำหรับผู้เริ่มต้น ต่อไปเป็นท่าปั่นจักรยาน ออม ปั่นจักรยานเนี่ย อย่างนี้ ราบกับพื้น พยายามให้เอ่อ เอ่อหลังส่วนล่างติดพื้นอยู่ตลอดนะคะ ก็เริ่มอย่างนี้ ขาเราให้มันเอียงไปข้างหลังนิดนึง อย่างนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็คือ ต้องเอ่อให้ละให้หลังเนี่ยชิดกับพื้น บางคนพอยื่นขาออกไปแล้วหลังมันไม่ติดอ่ะ ก็พยายาม ใช้คำว่าพยายาม โอเค ปั่นอย่างนี้ แต่สำหรับบางคนที่คิดว่าอยากจะให้มันเห็นผลเร็วขึ้น ยก ยกไหล่ ไม่ใช่แค่คอนะคะ ไหล่ โอเค เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค ต่อไป เป็นท่าเอ่อ อย่างนี้ side twist ขาให้อยู่ระหว่างเอ่อสะโพก ไม่ไม่ใช่ชิดกันแบบนี้ หรือไม่ใช่ถ่างขาเกินไป โอเค สะโพก จะท่าแบบนี้ ใครที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายอาจจะยกอกเข้ามาใกล้ขานิดนึง แต่ว่าอย่านั่งตรงอย่างนี้ ถ้านั่งอย่างนี้เราไม่ได้อะไรเลย เอนไปข้างหลังนิดนึง ประมาณกี่องศาล่ะ ห้าสิบ สี่สิบห้า แล้วแต่ แล้วแต่สะดวก แล้วแต่คำนวณ อาจจะใช้เอ่อดัมเบลช่วยก็ได้ แล้วแต่ หนึ่งโล สองโล แล้วแต่ความถนัด แต่ถ้าใครคิดว่าดัมเบลมันเยอะเกินไป ขอแค่นี้ แค่นี้ก็ได้ นะคะ โอเค แต่ปุ๊กจะใช้ดัมเบลช่วย เริ่มค่ะ อย่างนี้นะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบ หน้ามองตรงนะคะ สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค ต่อไป เป็นท่า อ๋อ อย่างนี้ นอนอย่างนี้ ผู้ที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายอาจจะนอนราบแบบนี้ แล้วก็ ยกขาขึ้นลงแบบนี้ แต่เวลายกขึ้นยกลงเนี่ย คือให้มีการควบคุม ขาเราด้วย ไม่ใช่ปล่อยให้มันแกว่งไปอย่างนั้นล่ะ คือแบบ อ่ะ ทรงตัวนิดนึง ผู้ที่เริ่มออกกำลังกายกำลังกายใหม่ๆ แค่ยกขึ้นยกลง สำหรับผู้ที่ต้องการความท้าทายมากขึ้น โอเค จัดให้ ยกไหล่ขึ้น อย่างนี้ นะคะ ยี่สิบ ครั้งเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จบแล้วการออกกำลังกายชุดนี้ โอเค ยี่สิบ สลับข้างค่ะ เก่งมากค่ะทุกคน สิบ นาทีเพื่อตัวเอง ทำเพื่อลูกและสามี เพื่อคนอื่นมาทั้งวันละ สิบ นาทีนี้เป็นของเรา โอเค สำหรับ beginner อย่างที่บอก สำหรับผู้ที่อยากจะ อ่ะ ท้าทายมากขึ้น จัดให้ ยกไหล่ เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด บางคนอาจจะทำแค่สิบครั้งอย่างที่บอก สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค ต่อไปเป็นท่าหมอนขิด ซึ่งปุ๊กชอบมาก หมอนขิดนี้เอามาจากบ้าน คุณแม่ทำเอง ภูมิใจนำเสนอนะคะ โอเค นอนราบแบบนี้ เอ่อ ไหล่ เอ้ย ไม่ใช่ไหล่ เอ่อ หลังติดพื้นนะคะ เท้าหนีบหมอนขิด แบบนี้ ผู้เริ่มต้น แค่ เอ่อ ทำอย่างนี้ สำหรับผู้ต้องการความท้าทายมากขึ้น โอเค อย่างนี้เลย ยกไหล่เลย แต่ว่าเท้าให้หนีบหมอนขิด ท่านี้ เอ่อ ออกกำลังกาย เอ่อ ต้นขาด้านในด้วย โอเค ready go หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เป็นไงคะ ใกล้ละ ใกล้ละ สิบเก้า ยี่สิบ โอเค เก่งมากค่ะ รู้สึกแล้วใช่ไหมคะว่าแบบ แบบมันร้อนๆแล้วตรงเนี้ยใช่ไหม โอเค เสร็จแล้วนะคะ ถ้าออกกำลังกาย ลดหน้าท้อง แต่สิ่งที่ปุ๊กชอบหลังจากออกกำลังกายทุกครั้งเนี่ย คือแบบดัดตัวนิดนึง ท่าโยคะ ปุ๊กชอบมาก จริงๆอยากทำวิดีโอโยคะ แต่ว่าเพื่อนๆทักว่า เฮ้ย ทำอะไรมา เธอเพิ่งคลอดลูก หน้าท้องเธอหายไปแล้ว เราก็เลยเฮ้ย จริงดิ ถ้างั้นเดี๋ยวทำวิดีโอนี้ดูเลยแล้วกัน โอเค cool down ขาอย่างนี้ หลังตรง จับเท้าเรา จับได้ก็จับ จับไม่ได้ก็แค่นี้ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าหน้าผากจดเขาเลยได้ยิ่งดี แต่ว่าเข้าใจค่ะ มันก้มไม่ลงเพราะยังมีตรงนี้อยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำอย่างนี้ไปทุกวัน แล้วมันก็จะหายไปถนัดขึ้น เก่งขึ้น ดีขึ้น โอเค หายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ ค่ะโอเค สลับข้างค่ะ โอเค ลึกๆ ช้าๆ โอเค ต่อไป ยกออมขาข้ามอีกขาข้างหนึ่งซ้ายขวาก่อนก็ได้แล้วแต่ถนัดมือกับตรงนี้ ยืดออกไปมองไปข้างหลัง โอเค แต่หลังตรงนะคะ ตรงนี้ตรงไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ใช่งออย่างนี้ ตรงดัดหลังค่ะท่านี้ โอเค สลับข้าง เท่าที่เราทำได้นะคะ เดี๋ยวทำไปทุกวันแล้วจะชินเองนะคะ สิบนาทีไม่นานเลย โอเค โอเค ปรบมือให้ทุกคนเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากข้อความมา เอ้ย คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วถ้าอยากดูวิดีโอดีๆต่อไปเนี่ย เดี๋ยวปุ๊กก็จะจัดให้ขอมาแล้วกัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อาเสียอร่อยดี วู้